ทางมาสำรวจบริเวณศูนย์อพยพแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์ซึ่งพบกับประชาชนที่อพยพมาเป็นจำนวนมากได้ให้ข้อมูลว่าเดินทางมาที่ศูนย์พักพิงแห่งนี้เข้าสู่วันที่หกเริ่มปรับตัวได้แต่ยังเป็นห่วงทรัพย์สินภายในบ้านเรือนแต่เพื่อความไม่ประมาทจึงรอคำสั่งจากทางรัฐบาลและทางกองทัพ ในขณะเดียวกันได้มีประชาชนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเดินทางมามอบสิ่งของเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผู้อพยพโดยเฉพาะพระสงฆ์ซึ่งเป็นตัวแทนจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกเมตตาห่วงใยและให้ความช่วยเหลือและเป็นกำลังใจแก่ทหารและประชาชนที่ได้รับผลกระทบตามแนวชายแดนนำโดยพระมหาต่อรักษาการเจ้าอาวาสวัดแจ้งในจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นอีกหนึ่งเกจิชื่อดังของจังหวัดนครราชสีมาที่แม่ทัพภาคที่สองให้ความเคารพนับถือและให้ข้อมูลประเด็นเรื่องเหรียญของหลวงปู่มหาศิลาที่แม่ทัพภาคที่สองได้นำไปแจกยังทหารชายแดนแล้วยิงไม่ทะลุนั้นเป็นเรื่องของคุณงามความดีที่ทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติหากเราทำความดีพุทธานุภาพจะคุ้มครองให้เรามีสติตลอดไปรวมไปถึงในขณะนี้ขอให้กำลังใจทั้งทหารและชาวบ้านให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน